กลับมากันอีกแล้วนะคะกับการรีวิวของสะสมของที่ระลึกนะคะ ในรอบนี้ของเราจะเป็นพระค่ะ นี่ อันนี้เป็นเหรียญของพระยาพิชัยดาบหักนะคะ เดี๋ยวเราจะแกะตัวซองพลาสติกออกมาก่อนค่ะ จะได้เห็นความชัดเจนของตัวเหรียญค่ะ นี่ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นเหรียญพระยาพิชัยดาบหักโครงการร่วมฟื้นฟูโรงพยาบาลอุตรดิตถ์เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่บุคลากรทางการแพทย์ค่ะ ก็คืออันนี้ค่ะเนื่องจากณตอนช่วงประมาณเดือนสิงหานะคะ เกิดมีน้ำท่วมค่ะ ที่เอ่อจังหวัดอุตรดิตถ์ทำให้ทางโรงพยาบาลอุตรดิตถ์อะค่ะ ต้องมีการบูรณะปฏิสังขารต่างๆค่ะ นี่เขาก็เลยเหมือนทำเหรียญที่ระลึกให้คนมาช่วยกันเอ่อร่วมระดมทุนนะคะ อันนี้พระยาพิชัยดาบหักค่ะสัญลักษณ์ของจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ นี่ ถ้าสังเกตเห็นนะคะ ตัวของท่านค่ะ ก็จะมีการถือดาบสองด้านสองสองมือนะคะ เป็นคู่กัน แต่ว่าท่านสู้รบช่วยเหลือพระยาพิชัยเอ่อพระเจ้าตากค่ะ จนดาบข้างหนึ่งหักเลยก็ยังสู้สุดใจเลยค่ะ นี่คือตำนานของพระยาพิชัยดาบหักนะคะ อันนี้คือเหรียญเงินค่ะ ส่วนที่แอดมินมีอันนึงนะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญทองแดงค่ะ เป็นทองแดงลมควัน นี่สองอันนี้ก็คือเป็นเหรียญที่ทำบุญช่วยเหลือโรงพยาบาลอุตรดิตถ์นะคะ ตอนที่มีเหตุการณ์น้ำท่วมค่ะ ไม่รู้เพื่อนๆท่านไหนมีใครเคยไปเที่ยวอุตรดิตถ์ไหมคะจะโอเค ถ้าเคยไปแนะนำนะคะ ควรไปตรงนี้ค่ะ เออไหว้ตัวอะไรนะ เขาเรียกว่า อนุสาวรีย์ชัยของพระยาพิชัยดาบหักค่ะ อุ๊ยแอดมินลืมพาให้ดูข้างหลัง เดี๋ยวแอดมินไปดูข้างหลังก่อนนะคะ ข้างหลังเขาก็มีการแต่งลวดลายอยู่เหมือนกันปึ๊บดูกันอ่ะก็เป็นการลงยันต์นะคะ แล้วก็มีเลขโค้ดค่ะ เป็นสัญลักษณ์ว่าอันเนี้ยผลิตโดยที่อันนี้ออกพฤษภา แสดงว่าถ้าเป็นช่วงพฤษภา มิถุนากรกฎาอันนี้แอดมินไม่ได้แต่ช่วงกลางกลางปีค่ะ มีช่วงน้ำท่วมสองห้าหกเจ็ดนี่ค่ะ นี่มีการลงยันต์เรียบร้อยโอเคค่ะ ส่วนอันนี้ อันนี้ก็เป็นเหรียญเหมือนกันของของพระยาพิชัยดาบหักค่ะ เขาบอกว่าอันนี้เป็นอนุสาวรีย์พระยาพิชัยดาบหักนะคะ โดยมีข้างๆฝั่งขวาค่ะ มีภาษาอังกฤษด้วยว่า The Monument of พระยาพิชัย โอเคค่ะ นี่ ถ้าสังเกตนะคะ อันนี้ตัวเหรียญจะคมชัดมากเลยค่ะ เดี๋ยวแอดมินจะเปิด เหรียญให้ดูอย่างข้างในนะคะ จะได้ไม่ต้องสะท้อนเงาอึ๊บอ่าเดี๋ยวแอดมินเปิดกันนะคะ อันนี้คือแอดมินเช่ามาพร้อมกับตลับใส่เหรียญเลยนะคะ เพราะว่าเป็นตลับพิเศษของเขา เพราะว่าอันเนี้ยไปแอบเป็นเหรียญบูชาที่เป็นเหรียญใหญ่อยู่เหมือนกันค่ะ ปกใหญ่กว่าปกติอยู่ เขาเลยให้มาพร้อมกับตลับด้วยเลย แอดมินชอบนะคะ เวลาที่ร้านไหนหรือเอ่อวัดไหนเวลาบูชาแล้วเขาให้มาแบบนี้เลย โหสวยมากค่ะ ผิวสัมผัสดีมาก อันนี้ก็จะเป็นสลักนะคะ รูปแกะสลักใบหน้าของพระพิชัยดาบหัก ถือดาบคู่ค่ะ ใช่เหมือนเดิมก็คือหักที่ดาบในมือข้างขวานะคะ อันนี้ อันนี้เป็นสัญลักษณ์ค่ะ เป็นรูป น่าจะเป็นรูปเหมือนก้นหอยดอกบัวค่ะ ตรงนี้ ตรงข้างล่างข้างๆขานะคะ โอเค ส่วนข้างหลังเหรียญค่ะ นี่มาดูข้างหลังเหรียญกัน ก็จะเป็นเหรียญประจำจังหวัดนะคะ เขาเขียนจังหวัดอุตรดิตถ์ประเทศไทยค่ะ ข้างล่างคืออุตรดิตถ์ไทยแลนด์ นี่ ส่วนตรงกลางค่ะ เป็นตราประจำจังหวัดนะคะ อันนี้เป็นเหรียญที่ทางจังหวัดอะค่ะ เขามีการเปิดจำหน่ายนะคะ ไว้ถ้าแอดมินได้ในจังหวัดอื่นๆมาด้วย เดี๋ยวแอดมินจะเอามาให้ดูกันเพิ่มเติมนะคะ อันนี้เป็นเหรียญแรกที่แอดมินได้คือของจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ โอเค ได้ค่ะ ถ้างั้นวันนี้แอดมินขอจบการรีวิว เอ่อ เหรียญแล้วก็ที่เป็นประวัติศาสตร์ของพระยาพิชัยดาบหักวันนี้เท่านี้นะคะ ไว้ติดตามกันใหม่นะคะ